มากที่สุดนะครับ สายวิ่งสายรูดเน้นไปอยู่ที่1นะครับแล้วก็7นะครับ7กับ1นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเน้นเจาะนะครับอันนี้คือเน้นรูดนะครับ1นะครับ1วันนี้นะครับก็จะมี0110บวก2112บวก31แล้วก็13นะครับบวก41แล้วก็14บวก61หรือว่า16กลับหัวด้วยนะครับ6กับ9แล้วก็81นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น1สายเจาะนะครับสำหรับตัวที่2เน้นรูดนะครับก็คือ7นะครับก็จะมีเด่นก็จะมี07นะครับ7007 7117นะครับ72บวก27นะครับแล้วก็73บวก37นะครับบวก47แล้วก็74นะครับบวก67หรือว่า79 67หรือว่า79นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสายเจาะนะครับสายรูดปลอดภัยดีนะครับ แต่คิมจะกันไว้ให้นะครับ ถามนี้นะครับสำหรับ เด่น7สำหรับวันนี้นะครับผมข้อสอบชุด3ตัวเด่นนะครับผมวันนี้3ตัวเด่นก็จะมีอยู่ที่6 7แล้วก็1 1 6 7หรือว่า7 6 1นะครับสำหรับ2ตัวนะครับแอดจะส่งเข้าบ้าน ข้าจะคัดพิเศษให้2ตัวเด่นรูดนะครับในรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษ สำหรับปกติแอดจะส่งเข้าบ้านนะครับรอกับเห็นงูเห็นตีนไก่นะครับ3ตัวเด่นก็คือ6 7 1 1 6 7นะครับ2ตัวเด่นก็คือ7กับ1นะครับวันนี้เม็ดเดียวเสียวแวบแวบนะครับเสียวจนถึงท้องน้อย เสียวจนเจ้าได้ร้องขอชีวิตนะครับ วันนี้ฟันไปอยู่ที่7ตามนี้นะครับสำหรับ2ตัวเด่น สำหรับข้อสอบชุดเด่นตัว3นะครับก็จะมี6 7 1 1 7 6นะครับ6 7 1บวก0 7 1นะครับบวก4 6 1นะครับบวก0 9 1บวก9 8 1บวก4 3 1นะครับประมาณนี้นะครับ3ตัวเด่นเด่นตัว3สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี1 1ให้4คู่นะครับ7 7 6 6กลับหัวด้วยนะ